หดตัวอุ้ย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  ฝั่งนู้นช่วยดูให้หน่อยค่ะ มันตายหรือยังคะ ไอตัวตะกี้มันตายหรือยัง ตายแล้วใช่ไหม เฮ้ยตกใจหมดเลย โอ้หมดกันถุงมือหายอีกอ๋ออยู่นี่ โอเคโอเค ไม่เป็นไรเขาบอกว่าการทดลองทางวิทยาศาสตร์ย่อมมีการผิดพลาดได้ ปลอบใจตัวเองอ่ะเอาดูสีนี้ดีกว่านี่สีเขียวหดตัวแบบนี้ค่ะหดตัวสิคะหดหดสิหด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  อุ้ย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 อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ยอ้าว อุ้ยโอ้ อุ้ย จากไส้กรอกอีสานกลายเป็นไส้อั่วไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอันนึงแน่ สีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองของเราหดตัวดิหดสิหดหดหดเสหด หดน่ายัง อุ้ย ไม่หดตัวด้วยโอเคเอาขอเสียงปรบมือให้ลูกโป่งสองลูกนี้ก่อน โอเคเอาล่ะ